ข้อความในใจจากเขาส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขานะคะจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้างนะ เป็นพลังงานรวมนะคะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานในความสัมพันธ์กันสักนิดนึงก่อนนะคะ มาดูซิว่านะคะพลังงานในความสัมพันธ์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง The Chariot นะคะ พลังงานของคนราศีกรกฎค่ะ เก้าเหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ ห้าเหรียญนะ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ สี่เหรียญ เด็กถือไม้นะคะ อืม มีแค่ธาตุดินกับธาตุไฟนะคะ สองธาตุเท่านั้นนะ ส่วนราศีที่เจาะจงก็มีเพียงแค่ราศีกรกฎเท่านั้นนะคะ ถ้าดูจากพลังงานหน้าไพ่ตรงนี้นะคะ บีก็ยังเห็นว่าความสัมพันธ์นี้น่ะยังคงมีความมั่นคงอยู่ตรงนี้นะ แต่ดูเหมือนคุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างจากกันนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างกันในด้านใดก็ตาม เพราะว่าไพ่ออกมาเป็น The Chariot ก็อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของอายุนะคะ เชื้อชาติ ศาสนา นะ ภาษา หน้าตาทางสังคม หน้าที่การงานนะคะ หรือทัศนคตินิสัยบางอย่างที่มีความแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง แต่ว่า ดูเหมือนเป็นส่วนที่ลงตัวของกันและกันนะคะ อ่า ก็ต้องบอกว่าความต่างนี้นะคะ ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อต่อความสัมพันธ์นี้นะ อืม ยังคงเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าทุกๆอย่างในความสัมพันธ์นั้นยังคงนำดำเนินไปได้เรื่อยๆนะคะ แม้ว่าอาจจะมีความใจร้อนนะคะ หรืออาจจะมีความอึดอัดไปบ้าง แต่ก็ดูแล้วเนี่ยไพ่ก็ยังออกมาว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์คุณทั้งสองคนก็ยังคงจับมือแล้วเดินในเส้นทางนี้ด้วยกันนะคะ แต่บีว่ามันมีเรื่องของงานของเงินเรื่องของระยะทางจริงๆค่ะ ที่เข้ามาทำให้คุณสองคนน่ะรู้สึกถึงความอึดอัดนะคะ ในบางสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในความรัก เพราะว่าสี่เหรียญใบนี้น่ะดูเหมือนคุณชอบกันมากนะคะ รักกันมาก ผูกพันกันมาก แต่มันก็มีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ทุกๆอย่างนั้นมันไกลห่างกันออกไปนะ อ่ะ เรามาดูข้อความในใจจากเขาที่เขาส่งถึงคุณนะคะ เขาบอกว่าไม่เคยมีใครมองเห็นเขาในแบบที่คุณเห็นนะ เขารู้สึกหลงทางและสับสนในชีวิตมากๆ เขาควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ เราต่างกันเกินไป มีความแตกต่างจากกันจริงๆนะคะ เขาหยุดคิดถึงอดีตของเราไม่ได้ เขากลัวความสนิทสนมที่มากเกินไป ความเจ็บปวดในใจกำลังฆ่าเขาลงอย่างช้าๆ เขาก็รู้สึกแบบเดียวกันกับคุณนะ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาทำแบบนั้นไปทำไม เขารอคุณอยู่ทุกวันเลยนะ เขาโกหกคุณนะคะ คือบีมองว่าการโกหกเนี่ยอาจจะมาจากการที่เขารู้สึกว่าเราต่างกันเกินไป เขาก็อาจจะปฏิเสธในความมั่นคงในความชัดเจนในความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ค่ะ แต่บีอยากจะบอกว่าตอนแรกเลยเนี่ยคบกันมาน่ะ ไม่ได้มองว่าความต่างเป็นอุปสรรคนะ แต่พอเวลาผ่านไปนะคะ เริ่มจะไม่ได้มีแค่คุณสองคนในความสัมพันธ์ เริ่มมีครอบครัวเข้ามา เริ่มมีเพื่อนเข้ามา ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าความต่างของเรานั้นมันอาจจะเป็นอุปสรรคของเราจริงๆก็ได้นะคะ ก็มีพลังงานความรู้สึกแบบนี้นะคะออกมา อืม เขายังมีสิ่งที่สำคัญกว่าต้องทำนะคะ เขาไม่สามารถพูดอย่างเปิดใจได้ เขาเกลียดการถูกเข้าใจผิดนะ หัวใจของเขาแอบร้องไห้อยู่เงียบๆนะคะ การวิ่งหนีไปมันทำได้ง่ายกว่ามากเลยค่ะ อีกสองใบนะคะ คุณคู่ควรกับคนที่ดีกว่าเขานะ ใบสุดท้าย เขาไม่ชอบที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้น อ่ะ ขออีกสักใบนะคะ คุณยังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาค่ะ นี่คือข้อความในใจจากเขาส่งถึงคุณนะคะ เดี๋ยวบีจะถามเพิ่มให้นิดนึงว่า แล้วสถานการณ์หลังจากนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรนะ ขอสามใบนะคะ ขอดูสถานการณ์นิดนึงนะคะ อืม อนาคตจะเป็นอย่างไรนะ กับความสัมพันธ์ที่ในตอนนี้มีการฝืนใจตัวเองอยู่นะคะ ฝืนใจในการไกลกันนะ เป็นพลังงานที่ใช้อารมณ์จริงๆนะเนี่ย อัศวินถือไม้ หกเหรียญ อ่า The Empress นะคะ อืม ไพ่ก็ออกมาบอกว่าเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอจริงๆค่ะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ แม้ว่าคุณนะคะ จะพยายามบอกเขาว่า คุณไม่สนใจว่าเราจะต่างกันแค่ไหนก็ตาม แต่เขาอะมองคุณว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ มองว่าคุณเนี่ยค่ะเป็นคนที่ดีที่สุดที่เข้ามาในชีวิตของเขา แล้วเขาก็ไม่มั่นใจตัวเองจริงๆค่ะว่าเขาจะสามารถเป็นคู่ที่ดีให้กับคุณได้นะคะ ดั่งที่เขาน่ะตั้งใจหรือเปล่า พอเก้าเหรียญตรงเนี้ยค่ะ มันก็ชัดเจนนะว่าหนึ่งคนในนี้อะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ตามอะค่ะ มีความมั่นคงทางด้านของการงานการเงินมากๆ แต่ว่าอีกคนนึงเนี่ยค่ะ มีพลังงานของเด็กถือดาบ เด็กถือไม้นะคะ เนี่ยมีพลังงานของเด็กถือไม้อะมันเป็นพลังงานของคนที่ยังเป็นคนที่พยายามมองหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะ อยากจะก้าวหน้าอะอยากจะทำให้ตัวเองมั่นคง แต่ว่าอีกคนนึงนะมั่นคงอยู่แล้ว แล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงๆอะค่ะ แล้วถ้ายิ่งคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงมากกว่าเขา บีบอกได้เลยว่า เขารู้สึกว่าเขาไม่คู่ควรกับคุณจริงๆ นะคะ แล้วความสัมพันธ์ในอนาคตอะสิ่งหนึ่งที่บีเห็นนั่นคือการที่เขาจะถอดใจนะ ถ้าถ้าเขารู้สึกแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ เขาจะถอดใจ อืม จริงๆค่ะ ถ้าเขารู้สึกแบบนี้ไปเรื่อย เขาจะค่อยๆเงียบแล้วหายไปจากคุณ เพราะเขารู้ว่าตัวเองอะไม่สามารถที่จะดูแลคุณได้ เขารู้ว่าตัวเองอะค่ะ ไม่สามารถทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันเป็น มันเป็นอนาคตของกันและกันได้จริงๆ แต่หน้าไพ่ออกมาตรงนี้ไม่ได้มีเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเลยนะคะ แต่จะเป็นการปล่อยความสัมพันธ์ไป เพราะรู้สึกว่า ไม่สามารถที่จะดูแลหรือว่ารักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มันเกิดกรณีแบบนี้ คุณจะต้องบอกเขานะ ถ้าเขารู้สึกว่าความต่างของเรามันเป็นอุปสรรคนะคะ คุณจะต้องพูดยังไงก็ได้ ที่จะทำให้เขาเนี่ยค่ะมั่นใจว่าเขาคู่ควรกับคุณ เพราะบีอะมองว่าหน้าไพ่ตรงเนี้ยเขารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรนะ อ่า มาดูพี่นางฟ้านะคะ สามใบ อืม ในตอนนี้ความสัมพันธ์ดูเหมือนห่างๆกันนะคะ แต่ว่าจะได้มีการกลับมาวนกลับมาหากันค่ะ หรือคุณแยกกันอยู่ในตอนนี้น่ะ ก็จะได้มีการวนกลับมาหากัน เพราะยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะ แต่บีก็มองว่าความรู้สึกในใจยังคงมั่นคงต่อกันและกันค่ะ แม้ว่าจะมีความห่างกันด้วยเรื่องของระยะทางนะคะ ความรักครั้งนี้น่ะ มันเป็นรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรักของคุณและเขาเนี่ยค่ะ จะได้มีการเปิดใจคุยกันนะคะ สิ่งที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้ในใจนะคะ จะได้มีการนำมันออกมาจริงๆค่ะ อ่า ไพ่ของความจริงนะคะ ไพ่ของการสารภาพ ไพ่ของการยอมรับความรู้สึกอะค่ะ ปรากฏขึ้นมาถึงสองใบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตัวของเขาเองน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแหละ เพราะว่าเขาปฏิเสธใจของตัวเองอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูวันเกิดวันที่ราศีเพิ่มเติมกันนะคะ คนที่เกิดวันที่สิบหก คนที่เกิดวันที่สิบห้า คนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ด คนที่เกิดวันที่สิบสาม คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ หรือคนที่เกิดวันที่สิบแปดค่ะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ขอสัก ห้าใบนะคะ สามสิบแปด ยี่สิบ ห้าสิบ สามสิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ